จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ เทศาลาหนึ่งร้อยปีวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพระธรรมวชิรากรเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชเทพฤกษาเจ้าคณะภาคสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และก็มีคณะสงฆ์นะครับรวมถึงพันเอกวิชาญสาริกาพันธ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายทหารนะครับนายวิทยาเขี้ยวรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชรองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชนข้าราชการเจ้าหน้าที่ตลอดทางประชาชนการรวมประกอบพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ค่ะสำนักพระราชวังก็ได้มีประกาศเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตลงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบกับมติมหาเถรสมาคมครั้งที่พิเศษ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมได้กำหนดแนวทางการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลโดยระบุให้วัดและชุมชนประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์หรือสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศลตามเวลาที่เหมาะสมของแต่ละวัดและชุมชนประจำทุกวันเป็นเวลาสามสิบวันโดยทางจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เริ่มประกอบพิธีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ